ลัคนาราศีกันย์พระราหูย้าย 10 กันยายนบวกอีก 18 เดือน บุกเบิกแก้ปัญหาออนไลน์จะพารวยได้หรือไม่ ฟังให้จบมีคำตอบให้แน่นอนครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับกับอาจารย์เกรทเทวาโหราเพื่อมวลชนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกข้อดีนะครับสำหรับคนที่จะมากดติดตามสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ เพราะว่าท่านจะได้มี คำทำนายล่วงหน้านะครับถึงมือถือท่านเลยนะครับ แล้วจะได้นำไปใช้ในการวางแผนนะครับเพื่อความสุขความสำเร็จนะครับหรือถ้าเรามีปัญหาเราจะบอกทางแก้ไว้ให้นะครับนี่คือข้อดีที่ดีต่อตัวท่านจริงๆนะครับก็กดติดตามสั่นกระดิ่งได้เลยนะครับ แล้วก่อนไปฟังครับเราจะขอนำเสนอเทวกำเนิดพระราหูแบบสั้นๆนะครับ ก็คือเกิดจากพระอิศวรนะครับได้นำผีขโมด12 หัวนะครับมาป่นเป็นผงครับและปะพรมด้วยน้ำอมฤตครับ จึงมันเกิดเป็นเทพอสุรินทราหูแบบนี้นะครับ ให้คุณในเรื่องการเปลี่ยนแปลงครับ เป็นคนช่างสังเกตจับผิดเก่งมีปฏิภาณไหวพริบแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เป็นอย่างดีนะครับ และมีปรัชญา ทางโหราศาสตร์นะครับบอกว่ามัวเมาให้ทายราหูครับเพราะฉะนั้นถ้าเกี่ยวข้องกับอารมณ์โมโหความโกรธความหลงความงมงาย นี่คือพระราหูเลยนะครับแต่ ด้านดีก็มีนะครับ ดังในประวัติศาสตร์นะครับบอกว่า อสุรินทราหูนะครับเป็นยักษ์ครับร่างใหญ่มากครับอยากจะไปฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธองค์ครับแต่พระพุทธองค์เป็นมนุษย์พระวรกายเล็กครับ แต่ด้วยญาณพระบารมีครับ ก็เลยได้แปลงกายครับ นี่ครับให้เป็นเสด็จเสียสายญาติครับใหญ่มากครับจนพระราหูนี่เล็กนิดเดียวครับก็เลยต้องแหงนหน้ามองพระพุทธเจ้าครับ แล้วก็ได้ฟังพระธรรมเทศนาครับขอถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุดแห่งชีวิตครับจึงมีพุทธพยากรณ์นะครับบอกว่าจะได้เป็นพระนารถพุทธเจ้าองค์ต่อๆไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ บูชาพระราหูครับจะเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีได้เหมือนกัน แล้วต่อมาครับคนลัคนาราศีกันหรือราศีกันฟังได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าดาวราหูจะย้ายจากราศีมิถุนนะครับไปราศีพฤษภเนี่ย วันที่ 10 กันยายนปี 2563 ครับและอยู่ยาวถึง 30 มีนาปี 2565 ครับก็เกือบ 2 ปีเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ โอ้โหเรียกได้ว่านี่ครับพระราหูองค์นี้เลยนะครับที่จะย้ายออกจากเรือนการงานเราแล้วก็ว่าได้นะครับ เทวดาพระราหูครับขอบคุณสำหรับพยากรณ์ศาสตร์ณที่นี้ด้วยนะครับ ต้องบอกนะครับชาวราศีกันย์เนี่ยดาว ราหูเนี่ยมาจากภพอลินะครับ จะสถิตอยู่ภพสุภะแล้วนะครับหลัง10กันยายนนี้ แสดงว่าดาวสุภะดาวแห่งความสำเร็จมีดาวมาลอยแล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยอันดับแรกต้องบอกพ้นเคราะห์เรื่องงานครับ โอ้โหต้องบอกเลยนะครับว่าพอราหูเนี่ยไปสถิตในเรือนการงานเนี่ยโอ้โหและเป็นเรือนคู่ศัตรูด้วยนะครับ งานมีปัญหาครับทำดีก็ไม่ได้ดีทำดีเสมอตัวทำเสียนิดเดียวโอ้โหโดนโจมตีกระหน่ำ summer sale ครับบางคนเปลี่ยนงานย้ายงานตกงานโอ้โหหลายราวหลายเรื่องราวครับเรียกว่าดราม่าในเรื่องงานเยอะมากแต่พ้นแล้วครับยินดีด้วยนะครับตรงนี้มีแต่เรื่องราวที่ดีเกิดขึ้นตกงานก็จะได้งานงานที่ทำอยู่ก็จะมีโอกาสก้าวหน้าประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ และแน่นอนครับอลิเนี่ยมันหมายถึงการบุกเบิกการได้ทำสิ่งใหม่ๆได้ทำอะไรที่ท้าทาย adventure ครับ แต่แน่นอนครับไปอยู่ในภพสุภะครับก็ต้องหมายถึงทำแล้วก็จะสำเร็จนะครับแสดงว่าเนี่ยปี หน้าเนี่ยครับหลัง10กันยาไปแล้ว63ไปแล้วเนี่ยจะต้องมีอะไรที่มันท้าทายให้เราทำให้เราได้บุกเบิกนะครับแล้วดาวราหูเนี่ยไปอยู่ในดาวพระศุกร์เนี่ยจะต้องทำแบบเขาเรียกว่ามี passion ทำแบบมัวเมาไปเลยมัวเมาในทางดีนะครับไม่ใช่ในทางร้ายเช่นตั้งใจมุ่งมั่นขยันทำไม่เลิกแม้จะกลางค่ำกลางคืน เราก็จะทำแต่เราก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นบอกเลยครับถ้ากล้าลุยกล้าบุกเบิกสำเร็จแน่นอน นะครับ ต่อมาครับศัตรูทำอะไรเราไม่ได้ครับ อันนี้มาจากดาวราหูที่เป็นมาจากเรือนภพอลิอลิก็คือศัตรูไงครับแต่ได้ตำแหน่งเป็นนิดครับนิดก็คืออ่อนแรงไม่มีกำลังไม่มี power เจ็บป่วยอยู่ตอนนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าคนที่จะขวางเราอ่ะหรืออุปสรรคก็ได้ถ้ามาในแง่นามธรรมก็คืออุปสรรคที่จะทำให้เราแบบทำแล้วมันไม่สำเร็จอ่ะสำเร็จช้าสำเร็จยากเนี่ยแทบจะ มีแต่น้อยมาก หรือทำอะไรเราไม่ได้เลยเพราะนั้นเราก็ใส่เกียร์เดินหน้าเต็ม speed ไปเลยนะครับตรงนี้เราก็จะประสบความสำเร็จดังที่ดาวเขาไปเยือนให้เราแล้วนะครับ โอ้โหเรียกว่ามุมดาวนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ ดีมากเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ เพราะนั้นให้ลุยเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูแลออนไลน์ ก็คือหมายถึงให้เราดูแลทางด้านการทำธุรกิจออนไลน์นะครับมากยิ่งขึ้น หรือมายาครับวงการบันเทิงเนี่ย เพราะดาวราหูเนี่ยมันหมายถึงไฮเทคเทคโนโลยีโซเชียล ยูทูบเบอร์เห็นไหมใครทำอยู่ทำต่อเลยนะครับจะดีมาก Facebook Line โอ้โหนี่เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆมาให้อีกเยอะเลยนะครับแพทเทิร์นใหม่รูปแบบใหม่ทำได้เลย TikTok อะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นทำด้วยครับเพราะชาวราศีกันย์ดาวพุธเป็นดาวประจำตัวเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาสื่อสารอยู่แล้วก็ทำตรงนี้เยอะๆครับจะดีหรือบางคนเนี่ยได้อยู่ในวงการบันเทิงอยู่ในวงการมายาวงการกลางคืนก็ได้นะครับใครทำงานกลางคืนจะได้ผลดีขึ้นเพราะดาวราหูเนี่ยให้คุณในภาคกลางคืนนะครับ หรือ คนที่มีลักษณะดังต่อไปนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จครับคนที่ หัวล้านหรือหน้าผากกว้าง คนที่พุงใหญ่ๆนิดนึงมีพุงนะครับหรือคนที่ผิวเข้มตาโตตาโปนอะไรแบบนี้นะครับคนเสียงดังพูดจาเหมือนโวยวายได้อะไรอย่างนี้นะครับลักษณะแบบนี้ครับจะนำมาซึ่งความสุขความสำเร็จครับและจะพาเรารวยด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหม อยู่ในภพสุภะไม่รวยได้ยังไงถูกไหมครับ แล้วปีหน้านี้ดาวศุกร์ ดาวการเงินก็เดินดีทั้งปีอีกโอ้โหเรียกว่า ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีกันนะครับลุยให้เต็มที่เลยครับอันนี้สำเร็จแน่นอนแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าอันนี้เป็นดาวจรนะครับเราไม่ใช่เป็นดวงใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นดาวจรบนท้องฟ้าโดยภาพรวมและมีเกณฑ์สำเร็จครับผม นะครับตรงนี้ยินดีด้วยนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่ามันก็ยังมีช่วงเวลาที่เราจะต้องระวังหรือเซฟตัวเองบ้างนะครับตรงนี้เราไปดูกันเลยครับ ช่วงแรกช่วงที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้นะครับก็คือภพอลิครับเพราะทำไมเล่นดาวศุกร์เพราะว่าดาวราหูไปอยู่ในเรือนดาวศุกร์เขาเรียกว่าสุภอลิไงก็ยังไม่สำเร็จง่ายๆคือวันที่23กุมภาพันธ์ปี64ถึง19มีนาปี64เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็ประมาณ กุมภามีนานะครับตรงนี้ต่อมาครับ ดาวศุกร์สถิตอยู่ภพมรณะครับเขาเรียกว่าสุภมรณะอันนี้ก็จะยากนิดหนึ่งนะครับก็คือวันที่12เมษายนปี64ถึงวันที่6พฤษภาคมปี64เช่นเดียวกันนะครับประมาณ1เดือนนะครับ ต่อมาครับช่วงสุดท้ายครับวันที่20กรกฎาคม64ครับถึงวันที่14สิงหาคม2564เช่นเดียวกันครับเพราะจะเป็นสุภวินาศนะมันก็จะยากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้า ใครที่ดูนะครับแล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องจดก็ได้นะครับมาดูใหม่ได้ครับเพราะอยู่ในโลกออนไลน์เราฟังเมื่อไหร่ก็ได้ฟังซ้ำๆได้เพราะว่า EP นี้อยู่กันถึง30มีนาปี65เลยนะครับเราจะได้มาอัปเดตถ้าเราจำได้เอ๊ะใช่หรือเปล่าก็มาฟังได้นะครับตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราให้วันเวลาแบบเจาะลึกไปแล้วนะครับเราจะได้ เอาไปใช้วางแผนชีวิตได้ครับขอให้ทุกคนสำเร็จร่ำรวยนะครับตรงนี้แต่ก็อยากจะฝากนะครับว่า พระราหูย้ายแล้วเนี่ยไปส่งท่านหน่อยครับเพราะท่านจะมาทำให้เราเนี่ยอยู่ในภพสุภะทำให้เราสำเร็จครับ สำเร็จเนี่ยต้องทำกลางคืนเยอะๆหน่อยก็ดีนะครับเพราะพระราหูเด่นมากในช่วงกลางคืนนะครับ ก็ไปไหว้ได้นะครับถ้าอยู่นี่ก็คือศิวาลัยสถานนาฏราชนะครับรัชดาลาดพร้าวหรือใกล้บ้านท่านนะครับพระราหูหรือสวดมนต์บทบูชาพระราหูก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ และถ้าท่านใดนะครับสนใจนะครับอยากดูดวงกับผมนะครับอาจารย์เกตเทวานะครับโทรมาได้นะครับ การเงินการงานความรักโชคลาภสีมงคลเลขมงคลเบอร์มงคลและลายเซ็นนะครับปัญหาความทุกข์ความยากทุกปัญหาทุกเรื่องมีทางออกครับค่าครูเป็น799 บาทเพียงเท่านั้นครับ แอดไลน์มาเลยนะครับตรงนี้ที่ลูกศรวิ่งไปนะครับเกต65ครับกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงครับผมจะดูแบบจัดลึกจัดเต็มครับไม่มีกั๊กครับ เอากันแบบสบายใจกลับไปเลยครับหาช่วงเวลาที่ดีให้นะครับตรงนี้ทุกปัญหามีทางออกแน่นอนนึกถึงดวงนึกถึงเกตเทวาได้เลยครับ และสุดท้ายครับมีคลิปต่อเนื่องที่ถัดกันไปนะครับก็ไปฟังได้เลยหรือกดติดตามไว้นะครับสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพราะมันจะแจ้งเตือนและจะทำให้คุณรู้ก่อนรวยก่อน โชคดีก่อนรู้ปังก่อนนะครับแต่ถ้ามีปัญหาก็แก้ได้ก่อนเช่นเดียวกันเหมือนที่ให้ไปแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอาจารย์เกตเทวาโหราเพื่อมวลชน